เทปแรกของรายการคุยกับเศรษฐาถือว่าพิเศษสุดๆไปเลยนะคะ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มาในลุคถอดสูทใส่เสื้อเชิ้ตคุยสบายๆ พร้อมตอบคำถามของพี่น้องประชาชน ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางบ่อยๆ แล้วได้อะไรนะคะ โดยท่านก็ให้คำตอบแล้วค่ะว่า สิบสอง ปีที่ผ่านมาไม่มีผู้นำของไทยเราไป World Economic Forum มาเลย พอท่านได้ไปเยือนคนก็ให้ความสนใจ อย่างที่ไปมาก็ แอสตราเซเนกาค่ะ เป็นบริษัททำยา ซึ่งเข้าหุ้นกับปูนซีเมนต์ไทย ก็ได้มีการประสานกันต่อในเรื่องของการตั้งโรงงานนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปด้วยสำหรับผลของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ โดยรวมแล้วเป็นบวกมากเลยค่ะ เพราะได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ ประเทศไทยเหมาะสำหรับการลงทุน บางเรื่องได้รับการประสานงานร่วมกันระหว่างสภาผู้แทนการค้าไทยกับ บี โอ ไอ หลายหน่วยงานเลยนะคะ พลังงานสะอาดไทยก็พร้อมมี incentive จาก บี โอ ไอ ที่มีเหนือกว่าประเทศอื่นๆ ไทยมีรอยยิ้ม มีค่าครองชีพที่เหมาะสม มีโรงเรียนนานาชาติที่ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านค่ะ มี Healthcare System ที่มีมาตรฐานสูงกว่าหลายประเทศอีกด้วย เรื่องของการลงทุนนะคะ โครงสร้างพื้นฐานก็มีเยอะ ทำให้เมื่อมาลงทุนแล้วเกิดความมั่นใจที่มั่นคง และที่สำคัญค่ะ คือนำมาซึ่งความมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนคนไทย จากการลงทุนนะคะ ที่ต่างชาติเข้ามาจะมีการขยายการลงทุนที่ประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นค่ะ และท่านนายกรัฐมนตรีนะคะยังให้ความเชื่อมั่นว่าภาพรวมของประเทศไทยต่อจากนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ประเทศไทยมีศักยภาพสูงมาก โดยมีทิศทางการขับเคลื่อนนะคะ ซึ่งจะมีแผนการดำเนินงานของรัฐบาลในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าว่ารัฐบาลมีการวางแผนปลดล็อกอุปสรรค ปรับปรุงกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจ สร้างความเชื่อมั่นและสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับนานาชาติ ซึ่งคาดว่าหากสามารถปลดล็อกกฎหมายในเรื่องนี้ จะเป็นการอำนวยความสะดวกการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสขยายมูลค่าได้ถึงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ และจะมีการเร่งผลักดันจังหวัดน่านเป็นเมืองมรดกโลก ซึ่งทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมผลักดันให้จังหวัดน่านเป็นเมืองมรดกโลก พร้อมกันนี้กระทรวงคมนาคมก็ได้มีการวางแผนปรับปรุงเส้นทางคมนาคม โดยเฉพาะการขยายพื้นที่ท่าอากาศยานน่านนคร ยกระดับเป็นสนามบินนานาชาติ รองรับนักท่องเที่ยวในอนาคต ซึ่งเทปแรกนี้นะคะ ก็ถือว่ามีความพิเศษสุดๆขนาดนี้ ฝากติดตามรายการคุยกับเศรษฐาที่ออกอากาศทุกวันเสาร์ที่ สาม ของเดือน เวลา แปดนาฬิกาทางช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ห้ามพลาดกันนะคะ